อันนี้ซื้อหมดเลยอ่ะ
ซื้อหมด
ใครมาซื้อหมดเขาให้เหมาก็ต้องเหมาช่วยเหมา
ใคร เขาให้เหมาพระเล่นไม่เล่นซื้อหมด
โหทำไมวันนี้พาเยอะจัง
นี่วันนี้แค่วันเดียวนะ ลูกค้าเข้ามาอยู่ประมาณ 3-4 เจ้า
อันนี้ซื้อหมดเลยอ่ะ
ซื้อหมด
ใครมาซื้อหมดเขาให้เหมาก็ต้องเหมาช่วยเหมา
ใคร เขาให้เหมาพระเล่นไม่เล่นซื้อหมด แต่ว่ามีทองอยู่วันนี้นี่มาดู
ขอดูหน่อย
อันนี้ซื้อแยกมา
นี่ซื้อแยกมาทอง
ลูกค้าไม่รู้
มีเข้าทุกวันนะ ลูกค้าไม่รู้ว่าเป็นทองมาเช็คร้านเรานะ สรุปเป็นทองก็ได้ราคาทองไปนะครับ นี่อันนี้สุโขทัยนี่มีนี่อีก ดู
นี่ครับ
โอ้ไม่รู้อะไรมั่ง นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ
พระเลี่ยม พระเลี่ยมพระโอ้โห
นี่พระเลี่ยมพระอะไรเนี่ย นี่ครับ เต็มเลยนะ แล้วนี้พวกพระผง
นี่อันนี้ซื้อเป็นถุงเลย
มีวากมีวาก นี่อันนี้ซื้ออยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นถุงนะ
ดูดิ นี่พวกพระหน้าพระดีหมดเลยอันเนี้ยพระแท้หมดเลยครับเนี่ย
เนี่ย เบียงไล่ดู
ไหนอ่ะ
คือไม่รู้เลยว่าพระอะไรมั่ง
ยังไม่ได้คัดเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยพระอะไรมั่ง แต่เรารับซื้อหมดนะพระย่อยพระหลักพระอะไรมาได้หมดเลยนี่
ไม่แล้วมีบนโต๊ะใช่ด้วยไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมาดูนี้ก่อน
ใช่ มาดูนี่พระบูชาเนี่ยดูนี่
ดูอันนี้พระกล่องแต่ว่าแท้หมดเลยนะครับ
กล่องแบบมีราคา
เนี่ยพระกล่องมีราคานะนี่ในนี้นะ ในนี้มีคิดดู
เยอะมาก
เนี่ย
นี่ <laughs> อันนี้ดิ
อันนี้อีกโอ้โหเหรียญล้วน
ไม่เราเพิ่งวันนี้วันเดียวอ่ะคิดดู
ๆวันเดียวเนี่ยดูดิ
ใช่
อ๋อ
คือมาหมดเห็นไหมพระบูชานี่ไม่ใช่องค์เล็กนะ นี่องค์ใหญ่นะครับ ใครมีเอามาขายได้พระใหม่พระเก่าขายหมด เอ้ยรับซื้อหมด
ขายหมด
ขายด้วยซื้อด้วยแล้วก็ search ได้เลยครับร้านอัจนะบูชาไทยสุโขทัยนะครับนี่
แต่กำลังโทรมาเมื่อกี้กำลังเข้ามาอีกนะ
เอา ขายยังไงหมดถามก่อน หมดเนี่ยขายยังไงหมด ต้องมีเหมากันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึง ขอดูเบื้องต้นก่อนนะใครมีทักมาได้เลยใคร
ชุดเหมาอะกะจะแบ่งให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใจถึงก็ลองเหมาไว้ได้นะแต่ต้องลองดูของแบบนี้นะ
อืม
เรามันต้องลงทุนนะครับ
โอเค
โอเค
ใครเลิกสะสมจะมาให้เหมาได้นะครับ เราจะแยกพระหลักออกให้ก่อน แล้วพระย่อยเราขอเหมานะฮะพระหลักมีราคาแน่นอน เราแยกราคาให้อยู่แล้วครับ ไม่เหมารวม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณมาก